Love at First Bite วันนี้พามาเที่ยว วันนี้เรามาถึงแล้ว ร้านอาหาร น้องที่นี่เรียกร้านอาหารอะไรครับ
ครัวริมทะเลครับ
ครัวริมทะเล วันนี้เรามาถึงครัวริมทะเล ที่นี่เป็นร้านอาหารที่กลุ่มจักรยานมากันบ่อยทีเดียว
แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปตอนไหนอ่ะ
ก็คือออกได้ทั้งวันเลยอะครับ
ที่นี่จะมีการพาออกไปดูปลาโลมา
แบซิลิสนะครับ
เรามาถึงแล้วที่ ครัวริมทะเล ที่นี่เป็นจุดต่อเราระหว่างทะเล
ปลากด ปลากดหรือยอปลากดหรือปลาทูชูชี
ปลากด
บ้างดีกว่า
ผัดชา
มีกี่อันคะ เดี๋ยวค่อยเอา